ขอมาแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปนับมาก่อนว่ามาหาไหนมาได้หรือเปล่ามาร์กอะ แต่ว่าถูกมากแล้วมันเป็นของเกาหลีจริงๆนะ
ค่ะพี่พีท
หมดแล้วหรอ
เขาบอกว่าไม่ทัน
เศร้าอ่ะเศร้าเหมือนกันยังไม่ทันจะกดเลย
ขอสีดำมันไม่มีเราจะเติมให้นะอยู่ด้วยกันก่อนแบบนี้ค่ะ
1,900 ทุกคน เดี๋ยว อยู่ด้วยกันก่อนเดี๋ยวจะไปพยายามหามาให้
ค่ะ
น่าจะมีมาร์คเกาหลีอีกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่หรืออะไรอีกนะแต่ว่าเราไป ตะกร้าที่ทุกคนรอไหม
อุ๊ยหลุดมาค่ะมีหลุดมาค่ะ
อ่ะหลุดมา 5 แผ่น
มีหลุดมาปักให้ค่ะมีหลุดมาค่ะใครยังไม่ทันกดรีบใส่สองเรื่องโรเวล่าเซลด้วย
อะโลเวล่าเป็นตัวแก้แพ้ที่ดีมากๆนะครับ
ไปไหนอ่ะ
มีหลุดมาค่ะกดได้เลย
มา
ถูกกว่าไปซื้อเกาหลีเองอีกค่ะไม่ทันสักแผ่นเลยเศร้า
จริง
ได้สีดำ20 แผ่นอี
คิวอันนี้
ค่ะ ได้เลย
งงมากพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้กี่โมงไม่รู้ คิว
หนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่งพรุ่งนี้2 ชั่วโมงตรงลงปั๊บเลยนะลงปุ๊บเลยนะ
ไม่เกินสองใช่
จับตาเลยนะจับตาดูให้ดีไม่เกิน2แน่นอนพรุ่งนี้นะคะอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงนะไม่ดึกไปกว่านี้นะ1 ทุ่มเจอกัน แล้วไปเดินตามหาซื้อของให้เด็กน้อยแล้วก็แบบรอบนี้เดี๋ยวมาบ้านก็เอาแบบกระจิบกระจ้อยเล็กๆน้อยๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวบ้านเขาไม่มีที่อยู่ไง เราก็เลยไปแอบกระซิบว่า ถ้าไหนไม่ได้เล่นก็เอาไปบริจาคได้นะคะ
ไม่มาแล้วเหรอ
บอกเขาแล้วอ่ะ
ไม่มีเหรอ
บอกว่าไปบริจาคได้นะ ไหนแบบเล่นแล้วหรือแบบไม่เล่นไปบริจาคได้เลย
ไม่ต้องแบบไม่ต้องรู้สึกว่าพี่บุ๋มให้
ใช่อะไรประมาณนั้นแต่ว่าแบบก็ที่น้องเล่นที่เบื่อแล้วก็ไปบริจาคได้เลยไม่ติด
ไม่ก็อย่า
ทุกคน
ทำไมคะ
บอกข่าวดีพรุ่งนี้ไลฟ์กับโมเน่ครับจะบอกว่าเราไปขอมาร์คมาได้แล้วถ้าใครรอนะ
ค่ะ
มาอะไรอีกอ่ะ
ว้าวเหมือนกันเป็นมาร์คน่าจะเป็นมาร์คเกาหลีเหมือนกันแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงว่าเขาขอนับจำนวนเป๊ะๆนิดนึงกับทำราคาให้ แต่มาร์คไปเลยยิ่งมาร์คเยอะคือตอนเนี้ย ใช่ยิ่งมาร์คเยอะอะตอนเนี้ยแบบที่แก้มบุ๋มบอกเลยคือผิวหน้ามันยิ่งดีขึ้นไปอีกนะยิ่งมาร์คบ่อยตัวเองเป็นคนแค่มาร์คเย็นเท่านั้นมาร์คเช้าเย็นนะมีแต่คนชมว่าตอนนี้ผิวละเอียดมาก
เชื่อนะ หน้าไม่ได้เข้าคลินิกนะ
คือมันแผ่นละแบบ
ฟิลฟิลฟิล
20 บาท50 บาทอย่างเงี้ยแล้วนี่เราเอามาให้8 บาทอย่างเงี้ยดูแล้วกัน
ไปไลฟ์ขายของกันไปเล่น
ทุกคน จะบอกว่ามาร์คหมดเอางี้ ตอนนี้
ค่ะ
เอาเบชลอตัวเนี้ยซึ่งปกติถุงนึงอ่ะน่าจะ300กว่าบาทมั้ง
ใช่ค่ะพี่390 ที่ดองดองดองค่ะ
300บาท 390 ที่ดองดองดอง
ดองดอง
ดองไหนเอ่ย
ดอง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 มาซิโมะอะไร
ทุกคน แต่วันคือเราอ่ะได้ทำรีวิวที่เป็นนักเรียนญี่ปุ่นด้วยถ้าใครจำได้นะถ้าใครจำได้
ใช่
จะบอกว่า2ตัวที่ work มากๆที่อยากให้ทุกคนกดอ่ะคือสูตรใหม่เขามันเป็นตัวเบชลอคือมันเป็นวิตามินรูปแบบ นี่เนาะทุกคนน่าจะเคยลองแล้ว X กับ DHC ซื้อเอาอะข้างนอกอะถุงละ350วันนี้เอาวันนี้ก่อนรอ mark แป๊บหนึ่งแต่เอาวันนี้ก่อนถ้าใครอยากได้จะทำราคาให้ดีแบบเวอร์มากแล้วของตัวนี้มัน work ยังไงรู้ไหม165 บาท
ราคาส่งแล้วเนี่ย
นี่ถูกคือคิวอะเอางี้
อะไรล่ะ
คิวเคยเป็นตัวแทนขายใช่ไหม่
ใช
แล้วคิวซื้อตัวแทนตอนนั้นเท่าไหร่
หนูรับมา160
160แล้วตอนนี้165 บาทต้องซื้อ2 ซองรสไหนก็ได้
หนูเคยเป็นตัวแทนใช่
เหลือเท่าไหร่นะ
เลิศ
ตอนนี้331อ่ะ หาร2
พี่จุ๋มรู้แล้ว
ทั้งหมด2อัน
ที่บอกเบชลโมเน่มาหาพรุ่งนี้ครับ ทุกคนคิดถึงแล้วเซ เดือนนี้เจอกันบ่อยบอกเลยก็คือพรุ่งนี้ อาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไป
เดี๋ยวพี่เอามาให้ พี่เอามาให้ที่บ้าน
ตอนนี้ทำผมทรงเดียวกันแล้วนะ มา ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ
พี่หน่อยคะขอโทษถ้าของมีน้อยเพราะว่าพี่เก่งเกินไป
เหมาะกับการรอคอยเราเอาตัวมาร์กหน้ามาให้ทุกคน
มีอีกแล้วเหรอ
รอบสุดท้ายนะไม่รู้มีเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน
ทำไมรีบให้เลยเหรอ
รีบให้เพราะว่าทุกคนดีกับเราแล้ววันนี้เป็น official ที่พีทยืนอยู่ตรงนี้
เลยเหรอ ไม่อยู่คนเดียวเลย
ได้ค่ะ
พีทจะยืนอยู่กับผม
ไม่ใช่ปัญหา พี่ยืนได้พี่ไม่มียืน
พี่เจ้าแล้วบอก
ฮะ ให้สต็อกแค่นี้จริงเหรอ
พี่เจ้าแล้วบอกนะคะ
มีอีกไหม
เดี๋ยวผมให้รางวัลพี่เอง
ท้อเลยเห็นแล้วท้อ
พี่อยากได้รางวัลจากผมไหม
ทุกคนมาร์กอ่ะเขาเอามาให้เราอ่ะไปเห็นสต็อกในหลังบ้านคือ
อยากได้รางวัลจากผมไหม
เขาให้มาร์กเราเท่าไหร่รู้ไหม
อะไร
100 ชิ้น
ตาย
เมื่อกี้1,800 ชิ้นหมดภายในไม่ถึง5 นาทีที่ให้100 ชิ้น อันเนี้ยของ
จ้ะ
Live Natural เนาะ
อันนี้ไปนะ
เป็นของเกาหลีเหมือนกัน จะบอกว่าอย่าคิดเยอะเลยเดี๋ยวจะทำราคาว้าวๆให้
อะไรต่อ
เดี๋ยวจะทำราคาว้าวๆให้เขามีเป็นมาร์คเกาหลีแท้ๆนะเป็นมาร์คเกาหลีแท้ๆถ้าใครรออยู่ มา
จะได้เท่าเมื่อกี้เลยเหรอคะหรือว่ายัง
ไม่มั่นใจเลยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อนึงที่เป็นมาร์คเกาหลีแท้ๆแล้วราคาที่ทุกคนจะคืออย่างนี้ถ้าใครมาร์คไหวมาร์คเช้าเย็นไปเลยแต่ถ้ามาร์คไม่ไหว
แต่ราคาที่ได้ต้นไหลอ่ะเอาเย็นได้เลยนะ
ราคาที่ต้นไลฟ์ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้วเหรอ
พร้อม
ไม่อ่ะ
กี่นาทีครับ ไม่ต้องเป็นนาทีหรอกมันหมดตั้งแต่1 นาทีแรกเลยครับ มาเท่าไหร่
ขายดีเหรอ มาแล้วเหรอ
ไหนเท่าไหร่19 บาท กดเลยจริงๆถูกมาก
ถูกมาก
ฮัลโหล
มีสองให้สองทั้งสองตะกร้าเลยเหรอ
ได้
เพราะพี่วีว่าอย่างนั้นใช่ไหม
อ่ะจริงๆครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เน่มาครับ
สนิทสนมเลยนะนี่มา
เน่ บุ๋มก็มา บุ๋มเท่านี้
พี่ล่าเริงปกติมาก
ทุกคนใครจะกดกดเลย9 บาทกับมาร์คเกาหลี และ เหลือ8แผ่นสุดท้าย อันนี้แย่งชิงกันเลยนะใครจะกดกดได้เลยนะหมดแน่นอนแล้วแต่ละสูตรอันนี้เป็นสูตรฮอตทั้งนั้นเลยนะ
มันไม่ได้แยกมาเป็นแบบ
ก็คือ
เป็นแบนๆแต่ว่ากินมันกระจาย
กิก้าก็คือตัวใบบัวบกเนาะเรื่องลดการอักเสบเนาะตัวกลางก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นตัวท้ายวิตามินซีเรื่องความขาวกระจ่างนะครับ19
อันนั้นก็น่าจะสลับไปแล้ว ตัวอะไร
หมายถึงเวลาที่มันจับตัวเป็นก้อนแบนๆ
บาท เป็นมาร์คจากเกาหลี
ก้าก็ดีนะแม่
ก้าดีอยู่แล้วลดการอักเสบ
ปลอบประโลมความชุ่มชื้นต่างๆให้เราแบบ
รถมันแบบ
ลดการอักเสบเป็นหลักเลยกิก้า
ของผิวอะไรเงี้ยเวลาที่แม่ไปเจอมลภาวะมาแบบหน้าแดงๆหน้าเป็นผื่นหน้าขึ้นผื่นอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้วเขาบอก
อะไรหมดอ่ะ
อารมณ์อ่ะนะคะ
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าอุ๊ยไลฟ์กับพี่พีก็ดีนะคะยอดดีแต่ ไม่ไหวว่าโดนราคาไม่ไหว ทางทีมบอกไม่ไหว
อโลหลุดมาตะกร้าสองให้พี่ปักให้ก่อนนะตัวนี้นะคะกดได้เลยนะ เหลือแค่หนึ่งหรอค่ะเราหลุด